สวัสดีค่ะ กุ้งนางค่ะ สมใจวงเมฆนะคะ รหัสสมาชิก 660042245 นะคะ ในคลิปนี้นะคะกุ้งก็จะมาแนะนำผู้บริหารของบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดนะคะ ท่านแรกก็คือคุณก้องค่ะ คุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะ และตัวท่านเองนะคะก็ได้เรียกว่าสัมภาษณ์ผู้คนมามากกว่า 2,500 คนนะคะทำให้ตัวท่านนั้นนะคะตกผลึกนะคะ แล้วก็ท่านก็เชื่อมั่นว่า คนบนโลกใบนี้นะคะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะคะ แล้วเครื่องมือนั้นก็คืออินดีมนั่นเองนะคะ ท่านถัดไปนะคะก็คือคุณตรงค่ะหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์นะคะ ซึ่งตัวท่านผู้นี้นะคะเรียกว่าอยู่เบื้องหลังทางด้านการเงินนะคะของบริษัทหลายๆบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนนะคะ ซึ่งท่านเป็นคนดูแลนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็มาดูแลบริษัทอินดีมของเราด้วยนะคะ ส่วนท่านถัดไปนะคะก็คือคุณโจ้นะคะ สมภพปั้นศรีค่ะ ท่านผู้นี้เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อ connection ค่ะนะคะ ท่านจะเป็นคนดิวกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยหลายๆบริษัทนะคะเข้ามา อยู่เข้ามาเป็น partner กับบริษัทอินดีมของเราด้วยเช่นกันนะคะ ท่านถัดไปนะคะก็คือคุณโอมค่ะรพีพัฒน์รพีเผ่าพงศ์นะคะ เรียกว่าผู้ชายท่านนี้นะคะคร่ำหวอดในวงการเครือข่ายมา มากกว่า 20 กว่าปีนะคะ และได้ทำยอดนะคะ เรียกว่าระดับพันล้านมาแล้วนะคะ ท่านนะคะจะเป็นคนดูแลบริษัทนะคะทุกๆด้านเลยนะคะ ท่านถัดไปนะคะก็คือคุณแนนนี่ค่ะ คุณแนนนี่นะคะภัทรนันท์ดีรัศมีนะคะ ซึ่งเธอผู้นี้เป็นทั้งอดีตนักร้องนักแสดงชั้นแนวหน้าของประเทศไทยนะคะ ตัวเธอนั้นนะคะเรียกว่ามีความรู้ความสามารถนะคะในทักษะด้านต่างๆนะคะ เพื่อ ยกระดับให้กับบริษัทอินดีมนะคะ ท่านถัดไปนะคะก็คือคุณนันนะคะเป็น GM นะคะ เธอนะคะจะมาดูแลนะคะ เรียกว่าเกี่ยวกับทางด้านต่างๆของบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในประเทศและต่างประเทศนะคะ เพื่อรองรับยอดขายพันล้านบาทของบริษัทนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกุ้งก็จะมาแนะนำ ผู้บริหารที่มากความสามารถนะคะทั้ง 6 ท่านด้วยกันนะคะ มาเรียกว่ามา เป็น ผู้บริหารไฟแรงมากๆนะคะ ที่จะนำพาให้บริษัทอินดีมของเรานะ ไปสู่ ตลาดหลักทรัพย์นะคะ ไปสู่ ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งก็ขอแนะนำประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ